อาม
คุณลิน
อาม
ผมรู้ว่าคุณเป็นห่วงอาร์มนะแต่ตอนนี้คนที่น่าเป็นห่วงที่สุดก็คือคุณเชื่อผมนะครับ ไปโรงพยาบาลก่อน
นายจะบ้าหรือเปล่า นายจะให้ฉันเป็นห่วงตัวเองในขณะที่ตอนนี้ลูกเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ ฉันจะหาอามอาม อามคะ
นี่พอได้ละ
อาม
กล้าดียังไงมาส่งเสียงดังในบ้านฉันเนี่ยฮะ แล้วดีเรียกรปภสิ
ค่ะ อามครับ อามโอ๊ย
คุณลิน
ออกไปได้ละ
ต้องการอะไรจากลินอีกอะอยากได้บ้านคุณนะคราวลินก็ไม่ว่าอะไร ลินบอกแล้วใช่ไหมลินขออามคืนเท่านั้น
เอะอะโวยวายอะไร
อามอยู่ไหนคะคุณแม่
ฉันเคยบอกเธอแล้วใช่ไหม ว่านับจากนี้ไป ฉันจะเป็นคนดูแลเขาเอง
ไม่ได้ค่ะ อามเป็นลูกของลินกับคุณอาคราวคุณแม่ไม่มีสิทธิ์ที่จะพรากอามไปจากลิน
ทำไมฉันจะไม่มีสิทธิ์ ในเมื่อเธอยังพรากลูกไปจากฉันได้เลย
ลินไม่ได้ทำอ่ะ ลินบอกคุณแม่แล้วว่าลินไม่ได้ทำลินไม่ได้ฆ่าคุณอาคราว ลินจะทำแบบนั้นได้ยังไงในเมื่อลินก็รักคุณอาคราวอ่ะ
นั่นเป็นเรื่องที่เธอจะต้องรอผลพิสูจน์จากทางตำรวจ ถ้าผลออกมาว่าเธอมีส่วนเกี่ยวข้องที่ทำให้อัคราวตายแม้เพียงนิดเดียว ฉันฆ่าเธอแน่ไม่ต้องห่วง ออกไปได้แล้ว นี่ไม่มีใครอยู่หรือยังไงมาเอาผู้หญิงคนนี้ออกไปจากบ้านหลังนี้
ถ้าคุณแม่ยืนกรานที่จะทำแบบนั้น ลินก็จะสู้ให้ถึงที่สุดเหมือนกัน
จะสู้ยังไง ฟ้องศาลงั้นเหรอ แล้วคิดว่าศาลจะให้เด็กไปอยู่กับแม่ที่เป็นฆาตกรอย่างเธองั้นเหรอ
ลินไม่ได้ทำคุณการไม่เข้าใจหรือไงคุณแม่คุณการก็รู้ดีอยู่แล้วอะ คุณแม่คะ ลินขอร้องนะคะสงสารลินเถอะนะคะ ถ้าคุณแม่อยากให้ลินออกไปจากบ้านหลังนี้ ลินยอมค่ะ แล้วลินจะไปโดยที่ ลินจะไม่เอาอะไรไปเลย ลินจะไปโดยที่ลินไม่เอาอะไรไปเลยจริงๆค่ะคุณแม่ลินขอร้องเลยนะคะลินขอร้อง
เลิกวุ่นวายกับคุณแม่ได้ละ ถ้าเธอยังไม่หยุดนะฉันจะส่งอามไปเรียนเมืองนอก ไปอยู่ในที่ที่เธอเองก็จะไม่มีทางหาเจอ
ไม่นะไม่นะคุณการจะทำแบบนั้นไม่ได้นะคะ
ไสหัวออกไป ก่อนที่ฉันจะหมดความอดทน เธอก็รู้ใช่ไหม ว่าเงินมันซื้อได้ทุกอย่าง เงิน มันซื้ออำนาจที่จะทำให้เธอเข้าไปอยู่ในคุก แล้วไม่ได้เห็นหน้าลูกอีกต่อไป
เอาออกไป
จะทำอะไรอ่ะ
ไม่ปล่อยฉันปล่อย
ปล่อยคุณลินอยู่เนี้ย
ก็ไม่ได้อยากรุนแรงมากไปกว่านี้นะ จะออกไปเองหรือว่าต้องลากออกไป
ลินไม่ไปไหนทั้งนั้น ลินบอกแล้วใช่ไหม ถ้าไม่มีอามลินไม่ไป ลินเสียคุณคราวไปแล้วคนหนึ่ง ลินจะไม่ยอมเสียอามอีก ลินไม่ไป คุณแม่ได้ยินไหมว่าลินไม่ไป